กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเช้าวันนี้ก็เช่นเดิมนะครับมา อัปเดตสถานการณ์ข่าวให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบวันนี้จำนวนผู้ที่ติดเชื้อนะครับ 2,290 คน ไม่ถึง 2,300 นะครับ โดยแบ่งเป็นผู้ที่ติดเชื้ออยู่ด้านนอกเรือนจำเนี่ยไม่ถึง 2,000 คน ไม่ถึง 2,000 คนนะครับ ส่วนผู้เสียชีวิตวันนี้อยู่ที่27 คน 27 คน เวลาตัวเลขมันลดลงมาหลักร้อยเนี่ยนะครับหลักร้อยเนี่ยมันถือว่าเป็นการลดลงมาอย่างไม่มีนัยสำคัญ ก็อย่าหาว่าผมเนี่ยพยายามนำเสนอข่าวหรือว่ามองโลกในแง่ร้ายอันนี้คือความเป็นจริงนะครับ จำนวนคลัสเตอร์ ไม่ลดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาดูจำนวนผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยอย่าไปหลงกับตัวเลขว่ามันเพิ่มขึ้นหรือว่าโดยเฉพาะมันลดลงหลัก200 500 600เนี่ย เพราะต้องยืนยันว่าที่ผ่านมาสบคไม่เคยบอกว่าวันหนึ่งตรวจเท่าไหร่สบคไม่เคยบอกว่าวันหนึ่งตรวจเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่มันลดลง นิดหน่อยแบบไม่มีนัยสำคัญเนี่ยเอามาประเมินสถานการณ์ไม่ได้ ใครจะไปรู้อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานตรวจน้อยก็ได้อันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง มันไม่สอดคล้องกับคลัสเตอร์ ที่พบเพิ่มขึ้น คุณผู้ชมครับโดยเฉพาะตลาดสด และก็โรงงานในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีคลัสเตอร์เพิ่มขึ้นแทบทุกวันนะครับเดี๋ยวแคมป์คนงานเดี๋ยวตลาดสด ต่างจังหวัดรอบนอกที่เป็นจังหวัดขนาดใหญ่แล้วก็มีโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ ก็พบว่าโรงงานนั้น เกิดการติดเชื้อ อย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับ ถ้าจะบอกว่าตัวเลขลดแต่คลัสเตอร์เพิ่มเนี่ยฟังดูยังไงมันก็ไม่สอดคล้องนะครับ มันไม่สอดคล้องคุณผู้ชมเข้าใจนะครับผมกล้าพูดคำนี้นะครับว่า คือบางคนเนี่ยก็จะรักรัฐบาลพอเห็นตัวเลขลดหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะบอกว่า มันดีละมันอย่างนั้นละไม่ใช่ครับถ้าวิเคราะห์ตามข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับ ถ้าตัวเลขมันลดลงแล้วทำไมคลัสเตอร์มันเพิ่มขึ้น นะครับทำไมมันเพิ่มขึ้นอันนี้เอาให้ชัดนะครับ และผู้เสียชีวิตก็ยังอยู่ในระดับที่สูง27 คนบางวัน30 คนบางวันปาไป40 คนเอาตรงนี้นะครับเราพูดถึงเรื่องของ ตัวเลขให้ชัดเจนก่อนว่าอย่าได้ไปดีใจ นะครับ อย่าได้ไปประมาทว่ากันง่ายๆถ้าเรารู้สึกว่าสถานการณ์มันยังไม่น่าไว้วางใจเราก็จะใช้ชีวิตเนี่ยด้วยความระมัดระวัง มากยิ่งขึ้นนะครับก็หลีกเลี่ยงนะครับคุณผู้ชมครับในการไปสถานที่ที่คนเยอะๆโดยเฉพาะ จุดที่เป็นคลัสเตอร์ เราก็หลีกเลี่ยงไปคลัสเตอร์จะมีอะไรบ้างคุณผู้ชมครับส่วนใหญ่ก็ น่าเห็นใจนะครับการทำมาหากินก็คือตลาด นะครับตลาดร้านค้าร้านสะดวกซื้อนะครับ โรงงานอันนี้ต้องไปทำงานไงโรงงานแคมป์คนงาน อะไรแบบเนี้ย นะครับในสถานที่ที่ผู้คนเยอะๆนะครับที่เป็นลักษณะแออัด อยู่ตรงไหนก็ได้ที่คนน้อยๆคุณผู้ชมเข้าใจไหมครับ ที่คนน้อยๆนะครับเพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยสาธารณสุขเขาก็แถลงนะครับมันติดจากคน คนเนี่ยเป็นพาหะ นะครับ จากการตรวจสอบยังไม่พบว่าอาหารเป็นพาหะ ยังไม่พบว่ามีน้ำแข็งเป็นพาหะ แล้วทำให้คนติดเชื้อยังไม่พบ นะ คนเป็นพาหะคนเอาโรคไปติดให้กับอีกคนหนึ่งและอีกคนหนึ่งและอีกคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงไหนที่ที่คนเยอะๆก็ระมัดระวังด้วยนะครับเห็นมีคุณผู้ชมถามเข้ามาว่าผมจัดรายการตอนไหนเปิดตอนเช้าไม่เจอ ผมไปจัดตอนเย็นนะครับช่องเนชั่น 22 18:10 น.จนถึง 2 ทุ่มขออนุญาตแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งทีนี้ มาต่อกันที่ประเด็นของวัคซีน วันนี้มาลุ้นกันนะครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยจะฉีดวัคซีนได้อีกเท่าไหร่ เพราะว่า3วันที่ผ่านมาฉีดเป็นล้านนะครับ เดี๋ยวสิ่งที่คนไทยเป็นกังวลก็คือหลังวันที่4ที่5ที่6เป็นต้นไปเนี่ย เราจะมีวัคซีนเพียงพอหรือเปล่า คือถ้าฉีดกันในระดับ 300,000 400,000 คนแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการฉีดในปริมาณที่สูงนะครับ จนทำให้ตอนนี้เนี่ยเราขึ้นมาอยู่ในอันดับ3ของอาเซียน นะครับ เราขึ้นมาอยู่ในอันดับที่3ของอาเซียนแล้วนะครับในการฉีดวัคซีน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอลุ้นครับว่ารัฐบาลจะมีวัคซีนเพียงพอให้กับพี่น้องคนไทยหรือเปล่าเพราะ ตอนนี้ฉีดวันละ 3-4 แสนเนี่ยถือว่าเยอะนะครับคุณผู้ชมครับ เดือนหนึ่งก็มีนะครับเป็น10ล้านนะครับ เดือนหนึ่งก็มีเป็น10ล้าน แล้วจะมีวัคซีนหรือเปล่าเอาตรงนี้นะฮะเอาตรงนี้ ทีนี้ไปกันที่เรื่องของการเปิดเทอม เดี๋ยวผมจะมีมาตรการเยียวยาด้วยนะครับมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจเรื่องของการเปิดเทอมคุณผู้ชมครับเปิดเทอมวันที่14มิถุนายน ในพื้นที่สีแดงเข้มเลือดหมูแล้วก็พื้นที่สีแดงก็คือ4บวก17จังหวัดเปิดหมดนะครับ แต่การเปิดเนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่าต้องไปโรงเรียนนะ อย่าง4จังหวัดกทมและปริมณฑลเนี่ยนะครับเปิดเทอมแต่ไม่เปิดโรงเรียนนะครับ สถานที่เนี่ยไม่เปิดไม่ให้เข้าไป onsite หรือว่าไปทำการเรียนการสอนก็ต้องหาวิธีการจะออนไลน์จะส่งชีตจะคุยผ่านไลน์ก็ว่ากันไปแต่วันที่14นี้ยังไงก็เปิด สั่งออกมาแล้วนะครับกระทรวงศึกษาธิการสั่งออกมาแล้วส่วน17จังหวัดรอบนอกซึ่งเราก็ยังเห็นการติดเชื้อหลายจุดไม่ว่าจะเป็นพระนครศรีอยุธยา ราชบุรีประจวบคีรีขันธ์ หรือแม้กระทั่งชลบุรี หลายจังหวัดก็เลือกที่จะเลื่อนออกไปก่อนเหมือนกัน เลือกที่จะเลื่อนออกไปก่อนเหมือนกันแต่ใช้วิธีการเรียนออนไลน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็เลยส่งผู้สื่อข่าวเนี่ยไปพูดคุยกับพ่อแม่ผู้ปกครอง ส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยทั้งนั้นแหละครับในการเรียนออนไลน์ส่วนใหญ่นะครับเห็นด้วยทั้งนั้นเพราะกลัวว่าถ้าลูกหลานไปโรงเรียนแล้วติดเชื้อแล้วก็เอาเชื้อเนี่ยมาแพร่ต่อที่บ้าน แล้วใครจะรับผิดชอบแล้วจะรับผิดชอบไหวไหม กรณีที่ผู้ที่ติดเชื้อเป็นผู้สูงอายุเป็นกลุ่มเสี่ยงมีโรคประจำตัวแล้วก็ทำให้ต้องเสียชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจึงเป็นการเปิดเทอมในลักษณะออนไลน์แน่นอนครับออนไลน์ภาระความรับผิดชอบของ พ่อแม่ผู้ปกครองต้องเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายก็ต้องเพิ่มขึ้น ค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตบางบ้านเปิดแอร์ บางบ้านครูสั่งให้ไปปริ้น แบบฝึกหัดชีตนะครับแบบฝึกหัดเนี่ยก็ต้องไปปริ้นเสียค่าปริ้นถ่ายเอกสารหรือบางแห่ง ถึงขนาดต้องไปซื้อเครื่องถ่ายเอกสารเครื่องปริ้นมาหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นต้องใช้เหล่านี้เนี่ย เพราะฉะนั้น เมื่อภาพรวมมันเป็นการเรียนในลักษณะออนไลน์ พ่อแม่ผู้ปกครองก็เลยถามว่า จะมีส่วนลด จะมีการลดค่าใช้จ่าย หรือลดค่าเทอม อย่างเป็นรูปธรรมหรือไม่ คำตอบก็คือจนถึงณขณะนี้ ขึ้นอยู่กับบางโรงเรียนเท่านั้นไหนคุณผู้ชมดูอยู่โรงเรียนที่ลูกหลานคุณผู้ชมเรียนอยู่เนี่ยนะครับเขาลดให้บ้างหรือเปล่าแล้วก็ลดในอัตราส่วนที่สมเหตุสมผลหรือไม่ ช่วยแจ้งเข้ามาหน่อยว่าลดเข้ามาหรือเปล่าช่วยแจ้งเข้ามาหน่อย เพราะอะไรคุณผู้ชมครับเพราะ เอกสารที่กระทรวงศึกษาธิการโดยท่านรัฐมนตรีตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีศึกษานี่ออกไปเนี่ย มันเป็นประกาศแนวทางปฏิบัตินะครับ ในการอภิปรายในสภาเนี่ยพูดถึงขนาดที่ว่ามันเป็นประกาศทิพย์ มันเป็นการลดค่าเทอมทิพย์ เป็นการประกาศแนวทางปฏิบัติ ก็คือบอกหรือว่าออกหนังสือเวียนให้แต่ละโรงเรียนทราบ ว่าควรที่จะลดค่าใช้จ่ายตรงไหนอย่างไรบ้าง อันไหนที่มันไม่ได้เกิดขึ้นจริง ก็อย่าไปเรียกเก็บจากพ่อแม่ผู้ปกครองเขา กระทรวงศึกษาทำเท่านี้นะครับเรามีรัฐบาลและก็รัฐมนตรีที่ไม่จริงใจในการออกประกาศ ผมพูดตรงๆเลยนะครับ คือคุณทำให้ประชาชนหรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเห็น ว่าคุณออกหนังสือไปแล้วคุณออกเอกสารไปแล้วแต่เอกสารหรือว่าหนังสือที่คุณออกไปเนี่ยมันไม่มีสภาพบังคับ พอมันไม่มีสภาพบังคับผมไม่แน่ใจว่ามันเหมือนกับเป็นการหลอก พ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าพี่น้องประชาชนหรือไม่ คุณเขียนหัวข้อว่าประกาศแนวทางปฏิบัติ มันไม่ใช่คำสั่ง มันไม่ใช่คำสั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการคือคนเป็นรัฐมนตรีถ้าทำได้เท่านี้เนี่ยก็อย่ามีเลยครับ นะเราพูดกันเป็นภาษาบ้านๆคุณผู้ชมครับ ถ้าคนเป็นรัฐมนตรี ยามนี้ สิ่งที่ต้องทำให้ได้ก็คือการประคองการเรียนการสอนให้ลูกๆหลานๆและความปลอดภัยให้ลูกๆหลานๆเท่านั้น คุณเชื่อผมเถอะนะครับคุณตรีนุชเทียนทอง มีเวลาเป็นรัฐมนตรีเต็มที่ก็ปีกว่าๆรัฐบาลก็ครบเทอมแล้ว คุณไม่ต้องไปทำอย่างอื่นหรอกไอ้ที่จะไปเชิญติวเตอร์มาอบรมนู่นนี่นั่นคุณไม่ต้องคิดจะทำแล้วครับ วันนี้คุณทำยังไงก็ได้ นะคุณทำยังไงก็ได้ภารกิจหลักของกระทรวงศึกษาเนี่ย ทำให้ลูกหลานปลอดภัย ทำให้ลูกหลานปลอดภัย แล้วประคองการเรียนการสอนให้ไปได้ใช้คำว่าประคองนะครับ และเรื่องที่สำคัญก็คือลดภาระค่าใช้จ่าย ให้กับพ่อแม่ผู้ปกครอง เพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองตอนนี้กระเสือกกระสนบางคนตกงานบางคนถูกลด วันเวลาทำงาน รายได้น้อยลงรายจ่ายเท่าเดิมหรือบางคนเพิ่มขึ้นซะด้วยซ้ำไป เพราะต้องมาใช้ไฟใช้แอร์ที่บ้านคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสาระสำคัญของคนเป็นรัฐมนตรีในยามนี้ คือคุณต้องทำ3อย่างนี้ ไอ้ที่จะไปเชิญติวเตอร์มาสอนคุณครูเนี่ยนะครับ คุณอย่าเวอร์นะครับคือคุณไม่มีเวลาหรอกคุณมีเวลาแค่ปีนิดๆเท่านั้นมันก็จะครบเทอมแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสาระสำคัญคือลดค่าใช้จ่ายให้กับพ่อแม่ผู้ปกครอง ขนาดดาราที่ส่งลูกหลานเนี่ยนะครับไปเรียนหนังสือในโรงเรียนหรูๆแพงๆเนี่ยนะครับเทอมหนึ่งหลายแสนบาทเนี่ยนะครับ เขาออกมาบ่นเลย ว่าจ่ายค่าเทอม 3-4 แสนลดมาไม่กี่พันหรือหลักหมื่นเท่านั้น เป็นต้น คือมันโดนเหมือนกันทั้งหมดตั้งแต่ค่าเทอมระดับหลายแสน จนมาถึงหลักหมื่น จนมาถึงหลักพัน ทุกคนพูดหรือว่าบ่นเป็นเสียงเดียวกันหมดว่ามันไม่สอดคล้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราติดตามเราก็อย่าให้เขาสับขาหลอกนะคุณผู้ชมครับ ว่าที่ออกประกาศไปแล้วไม่มีสภาพบังคับครับ มันขึ้นอยู่กับแต่ละโรงเรียน ว่าเขาจะทำหรือเปล่าอย่างโรงเรียนที่ไหนนะเพชรบูรณ์ผมจำชื่อโรงเรียนไม่ได้ เป็นโรงเรียนรัฐเนี่ยแหละ ประกาศเลยว่าไม่เก็บค่าเทอมค่าสนับสนุน1,000 กว่าบาทเนี่ย ประกาศออกมาเลยว่าไม่เก็บ เห็นไหมครับ มันมีคำถามอ่ะคุณผู้ชม มันมีคำถามแบบนี้ โรงเรียนที่เพชรบูรณ์เนี่ย นะ เขาก็เป็น โรงเรียนรัฐเหมือนกัน ผมก็งงว่าเอ้า มันก็เป็นโรงเรียนรัฐเนี่ย เหมือนกันทั้งประเทศเนี่ยตั้งหลายโรงแล้วทำไมไม่ทำเหมือนโรงเรียนที่เพชรบูรณ์ คุณผู้ชมว่าแปลกไหม คือถ้าเป็นของรัฐเนี่ย มันออกมาตรการอะไรมันก็ต้องทำอย่างพร้อมเพรียง หรือทำในมาตรฐานเดียวกัน ไม่ใช่ว่าโรงเรียนหนึ่งทำได้ซึ่งเป็นโรงเรียนรัฐนะครับ และโรงเรียนหนึ่งไม่ทำหรือทำไม่ได้อันนี้เราก็ไม่รู้ เพราะอะไร ก็เพราะหนังสือของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย มันเป็นแค่หนังสือเพื่อทราบ มันเป็นแค่หนังสือเพื่อทราบ มันไม่ได้สั่ง พอไม่ได้สั่งเอ้าโรงเรียนรัฐเหมือนกันนะครับโรงเรียนรัฐเหมือนกัน บางโรงเรียนเก็บค่านั้นบางโรงเรียนไม่เก็บค่านี้ และทำไมมันไม่เหมือนกันทั้งที่ดูแลขึ้นตรงโดยกระทรวงศึกษาธิการกำกับควบคุมทั้งนั้น คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่า นี่คือสภาพ ของความเป็นจริง มันเกิดโควิดขึ้นผมก็ไม่ได้บอกว่าโควิดมันดีหรือไม่ดียังไงนะครับ แต่พอมันเกิดโควิดขึ้นมันก็ทำให้เราเห็นอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนี่โรงเรียนหนองไผ่ใช่ มันก็ทำให้เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างว่า เฮ้ยคนที่มาเป็นรัฐมนตรีคนที่มาเป็นนักการเมืองเนี่ย มีแต่ชื่อนามสกุลมีความรู้ความสามารถกล้าได้กล้าเสียกล้าชนเพื่อพี่น้องประชาชนหรือว่าเกาะอยู่กับกลุ่มทุน เอาอกเอาใจกลุ่มทุนคนร่ำคนรวย หรือว่าเอาอกเอาใจพ่อแม่พี่น้องประชาชน มันก็ทำให้เราได้เห็น ว่านักการเมืองคนไหน ทำงานเพื่อประชาชนนักการเมืองคนไหนหน่อมแนม นักการเมืองคนไหน มีความเหมาะสมความรู้ความสามารถที่จะขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีโควิดมันก็ทำให้เราได้เห็น นะครับ จนถึงณขณะนี้ความช่วยเหลือของรัฐบาลที่ลงไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองเราต้องยืนยันยืนหยัดตรงนี้ว่ายังดีไม่พอ ยังดีไม่พอ นะ คุณผู้ชมครับอย่าหาว่างั้นงี้นะครับ เมื่อคืนมีข่าวว่าช่อง NBT ซึ่งเป็นช่องของรัฐบาลเนี่ยนะครับ ไปเอาเงินภาษีประชาชนเนี่ยนะเอาเงินรัฐบาลเนี่ยนะครับควัก เพื่อที่จะไปซื้อบอลยูโรมาให้คนไทยดู นะ เพื่อที่จะไปควักไปซื้อบอลยูโรลิขสิทธิ์มาให้พี่น้องคนไทยได้ดูกันนะครับได้ดูกัน ไม่รู้แหละว่าทำภายใต้วัตถุประสงค์อะไรแต่ที่บอกก็คือคนไทยสนใจอยากดูกันนะครับ ที่ควักทำอย่างอื่นเนี่ยทำได้ คุณผู้ชม ที่จะควักมาช่วยเหลือพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ย เรื่องค่าเทอมเนี่ยแล้วทำไมไม่ทำครับ นะคือมันไม่ได้ทำเลยไงคุณผู้ชมเข้าใจไหมมันไม่มีตรงไหนทำเลยมันไม่มีตรงไหนเยียวยาเลย คุณผู้ชมเข้าใจป่ะค่าเทอมเนี่ย ไม่มีสักกะแอะ ที่อย่างอื่นเนี่ยทำได้หมดดูบอลก็ทำได้ อันนี้ไม่ได้ว่าจะไปคัดค้านหรืออะไรนะครับเพราะคนที่เขาเห็นด้วยมันก็มีแต่ผมแค่ถามไง ว่ากับบอลยูโรเนี่ยคุณควักเงินได้ให้คนดูได้ นะครับคนดูเขาก็ดีใจก็ว่ากันไป แต่ผมถามไงครับว่าค่าเทอมเนี่ยซึ่งมันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายกองอยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายสำคัญเนี่ย มีสักนโยบายไหมครับที่จะช่วยค่าเทอมอ่ะไม่มีนะครับคุณผู้ชม มีสสอยู่คนหนึ่งไปอภิปรายในสภาตอนพรก.กู้เงิน500,000 ล้าน บอกว่า เนี่ยมันควรมีโครงการเกี่ยวกับค่าเทอมบ้างจะโครงการคนละครึ่งโครงการอะไรคนละครึ่งค่าเทอมหรืออะไรยังไงเนี่ยก็สักอย่างหนึ่งแต่ไม่มี แต่เอาเงินภาษีไปทำได้หลายเรื่อง แต่ค่าเทอมไม่ทำอะไรเลย นะครับ เอาตรงนี้ก่อน นะ ผมถามจริงเหรอคนที่เชียร์รัฐบาลแล้วก็มาเหน็บแนมผมอยู่ตอนนี้นะครับ คือคุณไม่คิดจะให้รัฐบาลเขาช่วยเรื่องค่าเทอมอะไรเลยเหรอ นะ คุณจะรักรัฐบาลไปถึงไหนนะครับไก่ค่าเทอมมันก็ไม่ทำนะ โรงเรียนรัฐบางโรงเรียนทำบางโรงเรียนไม่ทำไอ้เราก็งงว่าไอ้โรงเรียนรัฐบาลไอ้โรงเรียนของรัฐเนี่ยไม่ใช่รัฐบาล ทำไมมาตรการถึงไม่เหมือนกัน คือมันสเปะสปะมันมั่วไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ตามมีตามเกิด ว่าคุณผู้ชมอยู่จังหวัดไหนลูกหลานเรียนโรงเรียนอะไรผู้บริหารโรงเรียนนั้นๆเป็นคนยังไง ขึ้นอยู่กับโรงเรียนนั้นๆเลย อย่างอื่นนี่ทำได้หมด อย่างอื่นนี่ทำได้หมด ค่าเทอมไม่มีเลยนะครับ ที่ผมสามารถพูดค่าเทอมได้เต็มปากเต็มคำเนี่ยผมรู้ดีไงว่าผมก็เป็นคนต้องจ่าย ผมก็จ่ายเหมือนกันแต่ผมไม่ได้พูดว่ามันเป็นปัญหาของผม แต่ผมพูดภายใต้หลักการ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ผมมาเรียกร้องนะครับ ผมก็เรียกร้องเพราะเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองพี่น้องประชาชน และผมก็รับปากแล้วว่าผมจะเป็นสื่อแบบนี้ ผมจะเป็นสื่อแบบนี้ อาจจะมีข่าวอย่างอื่นที่ผมนำเสนอบ้างก็ว่าไป แต่มันก็ต้องมีข่าวแบบนี้ที่ผมต้องให้น้ำหนักเป็นสำคัญ ถ้าคุณผู้ชมติดตามเพจของผมเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่า ผมจะมีเรื่องปากท้องเรื่องเสียงเรียกร้องของพ่อแม่ผู้ปกครองของพี่น้องประชาชนเนี่ย นำเสนอออกมาเป็นระยะระยะเช่นไปคุยกับแม่ค้าที่ตลาดไปคุยกับชาวบ้านวินมอเตอร์ไซค์ ผมจะยึดหลักการทำข่าวเพื่อเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนไปตลอดชีวิตของผม ตราบใดที่ผมยังทำอาชีพนี้อยู่ ถามว่ามันมีข่าวอย่างอื่นไหมผมทำ ผมก็เป็นนักข่าวที่มันก็ต้องมีข่าวอื่นๆด้วย แต่หลักสำคัญก็คือข้อเรียกร้องต่อให้รัฐบาลนี้จะเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์หรือวันข้างหน้าไม่ใช่พลเอกประยุทธ์หรือไม่ใช่ใครก็ตามแต่ผมก็เรียกร้องหมดแหละ นะครับผมก็เรียกร้องหมด เพราะประชาชนต้องมีคนที่ช่วยเขาเรียกร้อง รัฐบาลมีหน้าที่ตอบสนอง ต่อให้สมัยหน้าเพื่อไทยเข้ามาผมก็เรียกร้อง ต่อให้สมัยหน้าจะเป็นก้าวไกลหรืออะไรมาผมก็เรียกร้องอยู่ดี เพราะมันคือหน้าที่ไง ฉะนั้นเนี่ย คนที่พยายามจะมามอง EasyYukhon หรือผมเนี่ยนะครับว่าเอาแต่เรียกร้องกดดันวิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์ก็ลองเปลี่ยนรัฐบาลดูสิ ก็ลองเปลี่ยนนายกดูว่าผมจะเรียกร้องคนอื่นอีกไหม ก็ต้องลองดูไง จะได้รู้กันไป ว่าผมมาเลือกข้างการเมืองหรือผมเลือกข้างชาวบ้าน ผมไม่สนใจอยู่แล้วนะครับ คือถ้าเปลี่ยนรัฐบาลรัฐบาลอื่นผมก็เรียกร้องอีก ยังไงก็เข้าข้างชาวบ้านนี่จุดยืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ก็มาเรียกร้องให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนถ้าผมแจ้งข่าวคนละครึ่งนะครับคนละครึ่งนะครับ คือคนละครึ่งเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะคุณผู้ชมครับ เวลารัฐบาลมองโครงการนี้กับชาวบ้านมองเนี่ยมองไม่ตรงกันมันแปลกคุณผู้ชมครับ คนละครึ่งเนี่ยรัฐบาลมองว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ รัฐบาลมองว่ารัฐบาลเนี่ยออกให้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ล่อให้ชาวบ้านเนี่ยเอาเงินมาสมทบอีกครึ่งหนึ่งแล้วเงินมันก็จะไปหมุนในระบบเศรษฐกิจพื้นฐานเนี่ย ในปริมาณ2เด้ง คือรัฐบาลออกตังครึ่งหนึ่ง แต่ว่าได้ประชาชนช่วยออกด้วย มันจะได้2เด้ง รัฐบาลจึงมองโครงการคนละครึ่งเป็นมาตรการฟื้นฟูและกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่เยียวยา แต่ก็แปลกดีเหมือนกันประชาชนเนี่ยเวลามองเข้าไปในโครงการคนละครึ่งกลับมองว่าเป็นการเยียวยา แปลกนะ มันขึ้นอยู่กับว่ามองเหลี่ยมไหน คนละครึ่งเนี่ยขึ้นอยู่กับว่ามองด้านไหนรัฐบาลมองเป็นการฟื้นฟู นะครับมองเป็นการฟื้นฟูกระตุ้นเศรษฐกิจประชาชนมองเป็นการเยียวยาโอเคนะเพราะฉะนั้นล่าสุดคุณผู้ชมครับรัฐบาลจึงประกาศว่า โครงการคนละครึ่งเนี่ยลงได้ทุกอาชีพ คนละครึ่งลงได้ทุกอาชีพข้าราชการก็ลงได้ก็รู้กันอยู่แล้วบางพวกข้าราชการบำนาญเนี่ยที่เกษียณไปแล้วก็ลงได้ ลงได้หมด ยกเว้นคนที่มีอายุไม่ถึง18ปีไม่ถึง18ปียังไม่ได้ นะครับกับถ้าคุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณไม่ได้18ปีกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณไม่ได้ นะ เอาตรงนี้ให้ชัดเจนนะเอาตรงนี้ให้ชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่14ที่จะถึงเนี่ย เว็บไซต์คนละครึ่งเนี่ย เขาจะเปิดให้ลงทะเบียนอีก16ล้านคน คนที่เคยได้คนละครึ่งมาแล้วเนี่ยนะครับคนที่เคยได้คนละครึ่งมาแล้วทั้งเฟส1กับเฟส2เนี่ย คุณไม่ต้องไปสมัครแล้วคุณแค่กดยืนยันเดี๋ยวมันจะมีปุ่มให้ยืนยัน คุณก็ยืนยันนั่นแหละว่าคุณจะเอาต่อซึ่งเอาอยู่แล้ว ใครจะไม่เอาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มเดิมที่ได้คนละครึ่งอยู่15ล้านคนเนี่ยก็แค่กดปุ่มยืนยันเพราะได้อยู่แล้ว ส่วนอีก16ล้านคนเนี่ยคุณก็ไปสมัครเอา ก็ไปสมัครเอา16ล้านบวก15ล้านก็31ล้าน ก็31ล้าน31ล้านนี่นะคุณผู้ชมครับ ตัดคนอายุต่ำกว่า18ปีออกนะ ตัดคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกนะ ก็ทั้งประเทศแล้วครับ คุณผู้ชมเข้าใจไหมฮะ ก็ทั้งประเทศแล้วอีก31ล้านคนเนี่ย ประเทศไทยมี60กว่าล้าน ตัดคนอายุต่ำกว่า18ปีออกตัดคนที่ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสมัครคนละครึ่งไม่ได้นะครับเพราะท่านได้อยู่แล้ว31ล้านคนที่จะให้เนี่ยก็แทบทั้งประเทศแล้ว ชัดเจนนะฮะก็แทบทั้งประเทศก็อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไป ว่า รัฐบาลมองว่ามันเป็นการฟื้นฟู มันเป็นการฟื้นฟูกระตุ้นเศรษฐกิจอะ รัฐบาลออกเงินแค่ครึ่งเดียว ประชาชนออกมาอีกครึ่งหนึ่งแล้วก็ไปกระตุ้น แต่ประชาชนเนี่ยเขามองว่ามันเป็นการเยียวยา เวลามองลงไปของรัฐบาลกับประชาชนมองขึ้นมาเนี่ยอันนี้ไม่เหมือนกัน อันนี้คือโครงการคนละครึ่งส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านก็จะได้เดือนละ200นะเดือนละ200จากที่ท่านได้อยู่เดิมแล้ว คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ตังค์ไม่เท่ากัน นะครับมันมีเงื่อนไขอยู่นะ แต่จะได้เพิ่มไปอีกคนละ200นะม.33 ได้ด้วยหรือเปล่าครับ เอาไม่เกี่ยวนะครับคุณจะอยู่มไหนเนี่ยอยู่ม33 39 40หรืออะไรก็ตามแต่ทำอาชีพอะไรก็ตามแต่คุณสมัครได้หมดนะโครงการคนละครึ่งเนี่ย อย่างที่ผมบอกไงรัฐบาลไม่ได้มองว่าคนละครึ่งเยียวยานะครับ รัฐบาลมองว่าคนละครึ่งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ทำไมเขาไม่ให้กลุ่มบัตรคนจนเนี่ยได้คนละครึ่งคุณผู้ชมทราบไหมครับมันไม่ใช่ว่าเพราะบัตรคนจนเนี่ยเขาได้ตังค์อยู่แล้วไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวนะครับมันก็มีเหตุผลอยู่นิดนึง แต่เขามองว่าเขาอยากให้คนที่มีกำลังซื้อ มาใช้คนละครึ่ง เพราะ การที่คุณจะได้เงินจากรัฐบาลเนี่ย คุณต้องยอมออกตังค์ด้วยนะครึ่งหนึ่งเขาเลยมองไปที่กลุ่มคนชั้นกลางขึ้นไป ส่วนกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขามองว่าเป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ที่ต้องได้รับการช่วยเหลืออันนั้นเขาแจกอย่างเดียวเลยเขาแจกอย่างเดียวเลยเขาไม่ต้องบอกว่าให้คุณมาออกด้วยเฮ้ยคุณไม่ต้องเขาแจกอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลมองว่าเป็นการฟื้นฟูกระตุ้นแต่ประชาชนมองว่าเป็นการเยียวยา ส่วนหลังจากนี้คุณผู้ชมครับจะมีการเยียวยาเกิดขึ้นอีกหรือไม่ คำตอบก็คือเป็นไปได้ยากนะครับ เยียวยาถ้าจะมีอีกเป็นไปได้ยากคุณผู้ชมไม่ต้องไปเที่ยวดูข่าวสเปะสปะใน เว็บไซต์ออนไลน์ ที่ไม่น่าเชื่อถือเอาอย่างนี้ดีกว่าก็เลือกติดตามแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ หรือเอาชัวร์หมุนมาหาที่ผมก็ได้ เพราะยังไงถ้ามันมีเรื่องเยียวยาเรื่องมาตรการนู่นนี่นั่นเนี่ยผมต้องบอกอยู่แล้ว ผมต้องรายงานอยู่แล้ว นะ ผมต้องรายงานอยู่แล้ว นะครับ นะผมต้องรายงานอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยหมุนมาดูตรงนี้ดีกว่าคือมีคนถามว่าจะเยียวยาไหมยากครับคุณผู้ชมตอนนี้ความตั้งใจของรัฐบาลก็คือไปฉีดวัคซีนแล้วเปิดประเทศ ฉีดวัคซีนแล้วเปิดประเทศ นะครับคุณผู้ชมถามว่าข้าราชการที่ยังไม่เคยลงทะเบียนคนละครึ่งเนี่ยต้องจะได้ไหมเอาก็ได้สิครับคุณก็ไปลงทะเบียนเอาสิวันที่14เนี่ย เหลือที่นั่งตั้ง16ล้านก็เยอะนะครับอย่างที่ผมบอกไง16บวก15 31ล้านตัด บัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกตัดคนอายุต่ำกว่า18ปีออกเนี่ยมันก็คือคนทั้งประเทศแล้วนะครับ มันก็แทบทั้งประเทศแล้ว นะเอาตรงนี้ให้ชัด เยียวยายากผมไม่กล้าพูดคำว่ามีไม่มีนะครับคือเราไม่รู้ใจเขาอะนะแต่ดูจากสตุ้งสตังเขาแล้วเนี่ย ยากแม้ว่าคือเงินกู้500,000 ล้านเนี่ยคุณผู้ชมฟังดีนะ เวลาเขากู้เนี่ย เขาไม่ได้กู้ทีเดียว500,000นะ คุณผู้ชมเข้าใจไหมฮะเขาไม่ได้กู้ว่าเฮ้ยเอามาเลย500,000เขาเตรียมเอาไว้500,000ให้อำนาจในการกู้ไม่ได้กู้เลยให้อำนาจในการกู้เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรัฐบาลคงทยอยกู้อาจจะกู้ทีละแสน 200,000อะไรเงี้ย คือถ้ากู้ 100,000 200,000แล้วมันพอ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ถึง500,000นี่คือความหมายของคือจริงๆชื่อเต็มมันคือพรกให้อำนาจ กระทรวงการคลังกู้เงินเขาให้อำนาจกู้ แต่คุณยังไม่ต้องกู้ก็ได้หรือคุณไม่จำเป็นต้องกู้ทั้งหมดก็ได้คุณค่อยๆกู้ก็ได้ นะ ซึ่งแน่นอนครับถ้าฉีดวัคซีนเป็นไปตามแผนอย่างที่ตั้งใจเอาไว้สิ้นปี100 ล้านโดส50 ล้านคน 70% ของประเทศเนี่ยนะครับ ก็กลับมาใช้ชีวิตปกติ นะกลับมาทำมาหากินกันปกติ500,000 ล้านคือค่อยๆกู้นะครับไม่ใช่ว่าทั้งก้อน นะม.33 ได้ด้วยหรือเปล่าครับได้หมดแล้วครับคุณก็ไปสมัครเอานะครับวันที่14นะ ผมยังสมัครได้เลย ผมก็สมัครได้นะครับ นะ คนก็บ่นเยอะให้ไอ้เงิน200เนี่ยต่อเดือนเนี่ยนะครับมันฟังแล้วก็มัน ไม่รู้คิดจากฐานอะไรนะครับเดือนละ200มันไม่สอดคล้องกับยุคสมัยเลยนะครับสมัยนี้เงิน200 บาทเนี่ยโอ้โหทำมาใช้ซื้อนู่นซื้อนี่ลำบากนะครับ